เติมหัวเชื้อมาตลอดเนี่ย ผลของการเติมหัวเชื้อก็ปัญหาที่ตามมาก็อาจจะเกิดชาร์ปละลายได้แคมเป็นรอย เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันทำมาเยอะมากที่ไม่ดีก็ไม่ดีก็จะเป็นแบบนี้ สวัสดีครับผมแจ็คจากจูนบายโอ๊ตนะครับ วันนี้ก็มี ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า มาแก้วาล์ว กำลังจะรื้อตัวแก้วาล์วออกมาพอดีมาเจอน้ำมันเครื่องครับเนี่ยครับ น้ำมันเครื่องครับเนี่ยครับ ก็คือ ถามเจ้าของรถมาเจ้าของรถบอกว่า เติมหัวเชื้อมาตลอดเนี่ย ผลของการเติมหัวเชื้อก็ คือจะเป็นข้าวเม่า
หนึ่งจุดเก้าครับ
อ่าหนึ่งเก้า
ดีแม็กหนึ่งจุดเก้าแก้วาล์วครับ ตกใจครับ ช่างแนะนำดีครับผม
อ่าก็อีกเรื่องนะครับ น้ำมันหัวเชื้อเนี่ยมันก็มีหลายยี่ห้อมีหลายคนผลิต ไอ้ที่ดีมันก็ดีครับ ไอ้ที่ไม่ดีก็ไม่ดีก็จะเป็นแบบนี้ แต่เราไม่รู้ว่ายี่ห้อไหนมันดี เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันทำมาเยอะมาก เราก็ต้องดูที่มันดีจริงๆ แต่ถ้าให้ผมแนะนำอะผมว่าไม่ต้องใช้ดีกว่า ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ตรงเวลาใช้น้ำมันเครื่องเกรดดีๆ คือไม่เป็นไม่เป็นแบบนี้แน่นอนครับ